นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งควายพันธุ์โมรานะครับ ครับ
นิโกซอดไทยไทยซอดนิโก
ก็เป็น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 ลูกผสมบ่ครับเนี่ย
แมน
เป็นลูกผสม
แมน
โมรา
เออ
พ่อตั้งราคาขายไว้หลายปานใดครับเนี่ย
เจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท ควายตัวผู้หรือตัวแม่ครับเนี่ย
ตัวเมีย ทับได้สองเดือนแล้ว
ตัว ท้องท้องได้สองเดือนแล้ว
แมน
อ๋อ ครับผมครับ นี่นะครับควายพันธุ์โมรานะครับ เป็นเป็นควายที่มาจากอ่า
สวนคูหา
ครับ
หนองบัวลำพูนี่ล่ะ
ครับผมครับ คือคือต้นต้นคือต้นต้นกำเนิดมันมามาจากแอฟริกานะครับ
บ้านหนองบัวน้อย
พี่น้อง มาผสมกันกับควายไทยเฮานะครับ เบิ่งลักษณะกะโหลกมันนะครับ เบิ่งลักษณะกะโหลก เบิ่งเขานะครับ ครับ
ซอดไทยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับครับคือคือสอดสอดเป็นเป็นควายไทยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะของควายพันธุ์โมรานะครับ พี่น้อง อันนี้พ่อเพิ่นตั้งราคาขายไว้ที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ เป็นควายตัวเมียนะครับ เอ่อ ท้องแล้วได้สองเดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรคุณพ่อเพิ่นไว้นะครับ คุณพ่อเบอร์เบอร์โทรหยังครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ดสองหนึ่ง
เก้าสี่ศูนย์สามเก้า
เก้าสี่ศูนย์สามเก้านะครับ
ตู้อ้อยบ้านหนองบัวน้อย
ครับผมครับครับผู้ใด
สุวรรณคูหาหนองบัวลำพู
ครับผู้ใดสนใจป้ายตัวนี้นะครับ ฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องของวิทย์ภูดินนำนะครับ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ ราคาขายอยู่ที่เจ็ดหมื่น ห้าพันบาทนะครับ
ครับขอประกาศใน